หัดดูลอกเลยนะครับผมฝึกตั้งแต่เด็กนะครับเนี่ยหมุนแล้วครับชอบใจชอบใจนะครับเห็นไหม ดูครับดูหน้าดูหน้าอันนี้จับหมุนนะลูกหมุนนะหมุนนะตกปลาในลอกตกปลานะครับโอ้โห เห็นไหมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เอาให้มันยาวสัก3 นาทีนะครับผม หัดเด็กตกปลานะครับจับเห็นไหมครับ หมุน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  หมุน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 หัดไว้แต่เด็กนะครับหมุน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  เห็นไหมครับโอ้ดีใจดีใจ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ หมุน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  เจ้าเอดินนะครับตกปลานะครับตกปลา ฝึกครับฝึก เป็นลอกหมาป่านะครับ ใช้ดีที่สุดตั้งแต่ใช้มา ชอบมากชอบมากชอบใจชอบใจครับ ฝึกตอนเล็กเลย เดี๋ยวโตขึ้นจะลุยกับพ่อนะครับผม ลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลอกหมาป่าครับ ชอบใจชอบใจชอบใจ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม